สวัสดีครับเพื่อนครับพี่กบอยู่ที่แปลงของคุณป้าเพชรไพลินสวัสดีครับป้า
จ้าสวัสดีจ้า
อยู่ที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีเนี่ยสวนทุเรียนแปลงป้าเนี่ยปีที่แล้วพี่กบมารอบหนึ่งแล้วแต่ว่าแปลงนี้คนละแปลงนะ
จ้า จ้า ใช่จ้ะ ใช่คนละแปลง
มีทุเรียนกี่แปลงทั้งหมดเนี่ย
มันมีสองแปลงค่ะ
สองแปลง
ปองสองแปลงแล้วก็สามแปลงที่แปลงใหม่
ครับ
ใช่จ้ะ
แล้ววันนี้เอาอะไรมา
อะไรนะเนี่ยปูนแคล
สารปรับปรุง <laughs> สารปรับปรุงดิน
ไม่ใช่ สารปรับปรุงดินนี่ค่ะ
นี่ สี่ตันนะลงที่นี่ครับเดี๋ยวพา
จ้ะลงที่แรก
ชมสวนของป้าหน่อยครับ
จ้ะ
ป้าบอกว่าใช้ประหยัดคือ
ใช่ประหยัดปีที่แล้วสองตันป้าใช้สองแปลงปันนี้ยังไม่หมดที่นู่นยังเหลืออีกสิบกว่าลูก
แปลงนี้ใช้ยัง
ใช้แล้ว
เมื่อก่อนกระสอบขาว
ใช่
เออ
เมื่อก่อนก็สอบขาวอันนี้ป้าใช้แล้วป้าป้าหวานก่อนจะตัดลูกเนี่ย ก่อนตัดลูกป้าหวานไปแล้ว
อ๋อ ครับ
ใช่ อันเนี้ย
เป็นไงบ้างป้าพอดีขึ้นไหมฮะเพราะผมไม่เคยเห็นแปลงนี้ก่อนหน้านั้น
มันมัน ดีดีดี ใช่ดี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 
อ๋อ
ป้านึกว่าป้านึกว่าป้าป้านึกว่ามันจะไม่เป็นอย่างนี้นะ
เออเออ
อ่าฮะป้าใช้ป้าป้าหวานป้าก็มู่ซั่วแหละ ป้าก็มู่ซั่วแหละป้าก็หวานก่อนจะตัดลูกนะ
เออ
ป้าก็หวานก่อนป้าหวานก่อนก็ มันมันไม่โทรมอ่ะ
ป้าปลูก
โทรมไหมอันนี้โทรมไหมป้า
ปลูก ไม่โทรมไม่โทรมครับป้าแต่ว่าป้าปลูกค่อนข้างถี่เนาะ
นะป้าว่าไม่โทรม มันถี่ป้าก็มั่วๆเราก็ดูการระยะสายตาเอาเท่านั้นเอง
เออ แต่ว่าแต่ว่าโอเคอะฮะก็คือ มันก็ เนาะปลูก อืม <laughs> แต่
ใช่ ไอ้ไอ้พวกเนี้ยถ้าไอ้พวกเนี้ยถ้าไม่โดนหนอนอะไรพวกนี้ตายนะต้นใหญ่หมดแล้ว
ครับ
แต่ไอ้ไอ้พวกนี้มันไอ้พวกโน้นมันโดน
อืม อ๋อมีมีตายด้วยเนาะป้า
ใช่อันนี้ไม่มีแล้วนะ
เออ
หนอนไม่มีนะ
อ๋อ
นี่อันนี้ก็สวยนะเนี่ย
ครับใบ
ใบใบ
ใบสวย
ใบลีใบเรียบ
อืม ใบเรียบใบมันเงางามเนอะเนี่ยใบเขียวเข้ม
ใช่ ใช่ ใช่
อืมโอ้โหป้าปลูกแปลงนี้กี่ไร่เอ้ยกี่ต้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
ประมาณสี่สี่ร้อยอ่ะ
สี่ร้อยกี่ไร่ครับ
ใช่สิบห้าไร่สิบหกไร่
สิบห้าไร่สี่ร้อยต้นเนี่ยก็ก็ถือว่าถี่เนาะพูดถึงเออถี่มาก
ใช่จ้ะ ถี่มาก แต่ก็ให้มันเป็นไว้ก่อนนึกในใจนะให้มันเป็นไว้ก่อน
เออ เออเอาไว้ก่อนเนาะ แล้วปีนี้เก็บผลผลิตมาได้เยอะไหมฮะ
ปันนี้ปีปีนี้ได้มาหกตัน
อ๋อแปลงนี้นะนะต้น
ใช่ค่ะ
อืมนะ
จ้ะ
ก็ดูที่ใบ
จ้ะ
โหใบมาดีมากเลย
ก็ อันนี้ใบใบแรกใช่ไหมคะ
เนี่ย ใบแรกฮะอืม
ใบแรกเออป้ากะว่าเดี๋ยวเอาอีกสักรอบ
โอ
ให้มัน้ให้มันแก่ก่อน
เออน้ำ
มันแก่ก่อนคือเราไม่มีความรู้ทางด้านนี้
ไม่มีความรู้แล้วแล้วป้าทำได้ยังไงอ่ะป้าไม่มีความรู้
ใช่ นี่ก็ เห็นพวกปลูกป้าก็อยากจะปลูกป้าก็ปลูกตามอย่างนั้นแหละ
อ๋อ
จ้ะ
หนูว่ามีทุเรียนอายุห้าหกปีแล้วแล้วขนาดนี้อะนะ
แต่อันนี้ปีนี้มันก็ได้มาเจ็ดแสนกว่านะคะ
โอ้โห
ก็ได้มาเจ็ดแสนกว่า
โอ้โห
<laughs> มันก็ได้มาเจ็ดแสนกว่า
นี่แปลงนี้แปลงเดียว
ลูกมันไม่มีทุกต้นนะ
แล้วป้าขายไงครับป้า
ป้าขายลงลงมาซื้อเลยลงที่จันทบุรีใช่จ้ะ
อ๋อมีลงด้วยเหรอ โอ้ไม่
ลงที่จัดจันทบุรีมาซื้อค่ะ
หมายความว่าที่นี่ปลูกทุเรียนเยอะมีมีคนปลูกเยอะไหมฮะ
มีมีมีร้านขายยาเขาปลูกด้วยของเขาปลูกที่ทองผาภูมิเขาปลูก ห้าสิบไร่
อ๋อ อ๋อ
ร้านขายยา
จากนี้ไปทองพระภูมิไกลเหรอไกลไหมฮะ
ป้าไม่เคยไปสักทีใช่จ้ะ
อ๋อไม่เคยไปแต่ว่าในโซนของสวนผึ้งเนี่ยทุเรียนเยอะไหมฮะ
เยอะทางนู้นก็เยอะนู้นข้างบนก็เยอะแต่เขาใช้ปุ๋ยที่ไหนป้าก็ไม่รู้หรอกนะ
อ๋อ ขนาด
แต่อันนี้คือว่าใครชอบก็ใครสั่งใครชอบใครเห็นยังไงไอเราก็ไอเราก็เห็น
ครับ โอ้โหดู ขึ้นใจนะ
แต่
ผม
อันนี้มันเริ่มดีขึ้นนะ
ดูดิ เนี่ยดูที่นะ
สองปีที่แล้วมันจะตายแล้ว
โอ้โห <laughs> โอ้
เนี่ยมันจะตายแล้วเนี่ย
เออถือว่าโอ้โหทุเรียนป้าทีแต่ว่ามันก็โอเคอ่ะมันก็ไม่น่าเกลียดอะไรเนาะแล้วป้ายก
จ้ะ เยอะ เยอะเยอะขึ้นดิ
เป็นไงฮะเนี่ยเป็นร่องทำมันร่องไว้ด้วยเนาะ
มันเน่า
เออ
เน่าแล้วก็มีฝรั่งที่ป้าปลูกแซม
อ๋อ
ให้แม่ครัวเล็กขูดไปเลยเขาบอกว่าเขาบอกป้ายังไงเขาบอกว่ารากมันจะขาดนะป้าโอ้ป้านึกในใจนี้ต้นแรกที่เขาปลูกเขาตัดรากทิ้งใช่ไหม
อืม ครับ
อันนี้เราไม่ได้ตัดทั้งหมดทั้งนี้ก็ยังมีรากหากิน
เออ อืม
กันอยู่มันไม่ได้ตัดทั้งหมดป้าเลยตัดสินใจ
สรุป สรุปแล้วตัดเอ่อขุดไปมีกระทบกับต้นไหมฮะมี
ใช่ ขุดลองเลย ไม่ไม่ไม่
ไม่กระทบ ไม่กระทบนะ
ใช่จ้ะ
มันตัดไปก็ตัดไปร่างอื่นก็ยังอยู่
ใช่ ยันรากส่วนอื่นฝั่งนี้ก็หากันได้หันก็หากันได้ทางนี้ก็มันไม่เสียเท่าไหร่หรอก
อ๋อ อืม เออ
ก็ป้าก็ตัดสินใจนี่เลย
แต่พูดถึงว่าอุ่นใจเนาะมีทุเรียนจำนวน เยอะ <laughs> แล้วก็พูดถึงว่าก็ก็
เอาเยอะไหมมันยังไม่เยอะนะ แต่อันนี้อัน
อืมตอนนี้ราคาดีมากอะทุเรียน
อันนี้ตอนนี้อันนี้ตอนนี้มันดีกว่าแปลงนู้นแปลงแปลงนู้นป้าจะใช้อันนี้แหละพอเอาลูกน้องมาส่งก็เอากลับไปสิบถุงยี่สิบถุงสามสิบถุงก็กลับไปเพราะว่าที่นู่นมันยังไม่มีที่เก็บไง
อืม ครับ เอ่อป้าคือมีอยู่แปลงอะแปลงที่ผมเคยไปเมื่อปีที่แล้วเห็นเห็นแปลงนั้นแล้วก็เห็นบอกว่ากำลังลงเพิ่มอีก
อืม ใช่ ใช่
ตรงไหนฮะ
ใช่ตะเคียนทอง
ตะเคียนทองลงเยอะไหมฮะที่ตะเคียนทอง
ลงไม่เยอะลงหน่อยเดียวประมาณสองร้อยกว่าต้น
โอ้โหหน่อยเดียวสองร้อยต้น
ใช่จ้ะ
<laughs> นะโอ้ยสุดยอดเลยแล้วป้าเอ่อแบบเห็นบอกว่าเปิดร้านขายวัสดุก่อสร้างด้วยอยู่ตรงไหนนะ
ก็ ใช่ค่ะ อยู่ตรงสวนผึ้งค่ะ
สวนผึ้ง
ใช่ค่ะสวนผึ้งติดกับเทศบาล
อ๋อชื่อร้านอะไร
ร้านจอเจ้าขุนก็เดินสายเมนรอบเลยนู่นเส้นนี่เส้นตอนนี้เป็นเส้นเมนสามเส้นเลยเปิดนี่ต้อง ซ้ายขวาแล้วก็กลางสี่สี่อ่ะต้องเปิดสี่อันเลย
คือ คือป้าใช้เวลาในการ
น้ำไม่พอ
รดน้ำเนี่ยนานมากเลยเพราะว่าจำนวนต้นเยอะแล้วก็ด้วยประกอบกับการที่ว่าวางระบบท่อเนาะ
ใช่ใช่ ใช่เราไม่รู้เรื่องใช่คือ
ไม่รู้เรื่องอืมไม่ใช่ว่าไม่รู้เรื่องหรอกก็คือประสบเราไม่มีประสบการณ์เรื่องนี้
ใช่เราไม่มีประสบการณ์เพราะเราไม่รู้เรื่องนั่นแหละคือว่าต้องใช้ท่อขนาดไหน
อืม ครับ
อะไรพวกเนี้ยยิ่งที่แปลงโน่นน่ะนะ
ครับ
สองนิ้วขึ้นอ่ะโอ้โหป้าต้องใช่ยิ่ง
อ๋อทั้ง ทั้งแปลง
ใช่
โอ้โห
เพราะว่าน้ำน้ำไม่พอด้วยเพราะน้ำในห้วยเล็กนะปีนี้แห้ง
โอ้โห
ป้าเอาแมคโครคุยล้วงสองรอบ
อ๋อ
น้ำยังไม่พอเลย
ครับเนี่ยแต่แต่ว่าเนี่ยถือว่า
จ้ะ
ใบของป้ามาดี
เนี่ย ปีนี้ก็ไม่มีลูกนะปีกายก็ไม่มีลูกปีก่อนก็ไม่มีลูกแต่ว่าปีนี้ดีขึ้น
อืม ต้น ดีขึ้น
อ่าป้าคิดว่าปีหน้านี้สงสัยถ้าจะออกดอกได้เนี่ย
อ่าต้นนี้โอเคเลยเพราะว่ามันไซส์เดียวกันเยอะเลยนะ
อ๋อ ใช่เพราะเพราะตอนแรกมันมันใหญ่ไอ้ต้นนู้นก็มันจะตายต้นนู้นก็มันจะตาย
อืม ครับ
เนี่ยสองปีสามปีแล้วมันเปิดมันดีขึ้นป้าว่าน่า
อืม เนี่ยฮะถือว่าป้าเนี่ยไม่ไม่ป้าบอกว่าป้าไม่มีความรู้เลยนะฮะแต่ป้าทำทุเรียนได้ขนาด
น่าจะ ใช้ได้ ใช่ป้าไม่มีความรู้ ใช่
นะขนาดนี้
ป้าดูในยูทูบมาแหละ
เออ
ใช่
นะฮะก็เป็น
อาศัยความรู้ตรงนี้
ป้าอยู่ที่ร้านอ่าจอเจ้าคุณนะฮะอยู่ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัด
ใช่ค่ะ ราชบุรีค่ะ
ราชบุรีนะครับ
ใช่จ้ะ
ขอบคุณป้ามากเลยที่พาชมสวนในวันนี้ครับ
จ้ะ จ้ะ
ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ